ว้า โตโยต้าโฟวินครับโฟวิน วันนี้วิ่งกันไกลหน่อย วิ่งกันแบบต้องคุมผ้าเลยครับวันนี้วิ่งแบบรถคอกเลยต้องคุมผ้า <laughs> สุดยอด แจ๋ว เสียงท่อเล้าใจน่าดูคันนี้ แหม โตโยต้าโฟวิน เสียงโหดน่าดูฮะเสียงโหด ไม่ผ่านนะ <laughs> คนโบกรถไม่ผ่านใช่ไหม ไม่ตีครับไม่ตีครับ ล้อหลังใหญ่ล้อหน้าเล็กครับ สายลุยเหมือนกันครับไม่ตี วันนี้วิ่งกันต้องคุมผ้านะครับ วิ่งเข้าเมืองครับรถดำ โอ้มาอีกหนึ่งคันครับคันนู้นครับ จ่าบาสครับโอ้ สุดยอดบิ๊กเอ็มครับบิ๊กเอ็มมาแล้วจ่าบาสเรา จ่าบาสก็สายลุยครับ อันแน่อันแน่ ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่องครับจ่าบาสเรา hello เฮ้ย <laughs> สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้า แน่นอนครับ เป็นไงแอร์เสียเหรอ โอ้โห เปิดกระจกได้เดี๋ยวก็ฝุ่นเข้าหมด แน่นอนจริงๆครับคันนี้ครับนิสสันบิ๊กเอ็มครับ แหนบหนา3 แผ่นเอง ว้า แจ๋ว ถมที่ครับวันนี้
เราออกเดี๋ยวเราก็ใส่ช่องนู้น เราจะใส่วันนี้อีกก็ใส่ช่องนู้นเราคันนี้อีก
ถมที่กันแบบใกล้ๆ แต่วิ่งไกลหน่อยครับวันนี้ครับ
ไป2,000 กว่าก็ไม่ไหว ม.3ไปนี่ก็เก่งแล้วม็อบอะม็อบอะไปทอดไปทอดทับแบบม็อบ
ยกครับยก ยางลิ้นลงหน้าหลังเลยครับ โอ้โห เสียงดีเสียงดี เสียงดีครับคันนี้เสียงดี ท่อฮะชลบุรีครับ นิสสันบิ๊กเอ็มครับนิสสันบิ๊กเอ็ม มาคู่กับช่างอ้วนเลยครับ คันนี้รถช่างตัว
จัดเสียงมาใหม่ชุดใหญ่
โอ้โหมีเครื่องเสียงด้วยบิ๊กวับหน้าดู นิสสันบิ๊กเอ็มครับเราหน้าใหญ่เบิ่มครับสวัสดีครับ แน่นอนจริงๆครับรถช่างตัวครับคันนี้ครับ ล้อหน้าใหญ่ครับล้อหน้าใหญ่ คันนี้ก็แหนบ3แผ่น4แผ่นด้านล่างโอ้โห แหนบใหญ่ครับใช้แหนบหนา ไอ้รถช่างอ้วนครับ โฟวินครับคันนี้ โฟวินนี่แรงดีครับ ใหญ่ด้วย ล้อใหญ่ทรงใหญ่นะครับ ช่างอ้วนสวัสดีครับ
เขามาถ่ายรถรอเนี่ย
ท่อวีดวีด ไม้หนึ่งลำครับนี่ฮะโอ้ยคันนี้ก็โฟวินเหมือนกันครับ สุดยอด รถดำครับรถดำทำเงินครับสายจันทบุรีนะฮะ วิ่งงานกันวันนี้ต้องคุมผ้านะครับ เพราะว่าวิ่งผ่านในเมืองครับ ให้เรียบร้อยกันนิดนึงทำให้เรียบร้อย คันนี้ท่อโอ้เสียงหวานจัง วีดเลยครับ ถอยครับถอยโฟวินเหมือนกันครับ แจ๋วจริงครับ บ้าว จากตัวสองคนเลย <laughs> จากตัวสองคนเลย แจ๋ว เอาดำเลยครับดำเลย เร่งเครื่องนิดหน่อยฟืดขึ้นได้สบายสบาย ล้อหน้าใหญ่ล้อหลังใหญ่ครับ ยางหลินหลงครับ โตโยต้าโฟวิน
เขากินจะไล่ออกวันนี้
ช่างเป้ย คันนี้ครับรถช่างเป้ยครับ แหมวันนี้มากันหลายช่างครับมีช่างตัวมีช่างอ้วนมีช่างเป้ยมี นิสสันฟรอนเทียครับอันน่า แน่นอนครับน้องอ้อขับครับ <laughs> น้องอ้อขับครับคันนี้ครับผู้หญิงขับนะครับนี่แน่นอนจริงๆ จ้าดีจ้า ผู้หญิงขับรถดำ รถช่างเป้ยครับคันนี้ครับนิสสันฟรอนเทียครับ <laughs> ช่างเป้ยก็ แจกตั๋วอย่างเดียวครับ
ระบบเก็บผ้าออโต้ป่ะ
<laughs> ระบบเก็บผ้าออโต้วะ <laughs> ใช้คนข้างหลังเก็บ ว่าวิ่งไปกลัวผ้าใบปลิวอะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไปแล้วครับเสร็จแล้วก็ไปเอามากันต่อ
ถ้ายากเจอถ้ายากอีก
ถอยครับถอย
โอ้โหถ้ายากอีกแล้ว
<laughs> โฟวินครับโตโยต้าโฟวิน ดำกันไปเลย วันนี้ต้องวิ่งคุมผ้าครับ เสียงโหดดีเหลือเกินวีด เอามานิสสันฟรอนเทียมาตามมาตามมา เอาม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 าน้องอ้อมมา อย่ามาอย่ามา เป้นี่ใส่เกียร์ใหม่แล้ววะ
เกียร์เจ้าจะพังครับเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเกียร์ห้าไม่มีครับเกียร์ห้าไม่มี
เหรอ เหรอ
วิ่งสี่เกียร์ครับต่อให้ครับ เนี่ยฟังเสียงเกียร์โงกโงกเนี่ย
เออ
จะลาโลกมันเลยไม่รู้ครับ
<laughs> เกียร์จะหลับแล้ว
ตอนไหนก็
มาครับ น้องอ้อขับเองครับคันนี้ครับ
บอกเขาไปมีเกียร์ห้าเปล่า บอกเขาไปมีเกียร์ห้าเปล่า
<laughs> เกียร์ห้า เกียร์ห้าไม่มี
พอเกียร์สี่เกียร์ตัวท็อป
แน่นอน ตอนนี้เขาทดเหลือ4 เกียร์แล้ว
ต่อให้ครับ
<laughs>
เดินหน้าหน่อย ไป ตัดคนเลย
โคมัสุ PC30
อ๋อถอยหลังทิ้ง อ๋อถอยหลังทิ้ง
เก็บผ้าใบออโต้ <laughs> คันนี้เก็บผ้าใบแบบออโต้ <laughs>
ไป
ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งไปเอาดิน120 130นี่ผ้าใบขาดหมด
วิ่งไม่ได้ครับไม่มีให้เกียร์ห้าครับ เกียร์นั้นไม่มีเกียร์หนึ่งผมไม่มีเกียร์ห้าครับ
<laughs>
ฝรั่งห้าเอล โอ้ทำเลย ยกล้อดูซิ หัวหมดอ่ะ
ดำครับดำดำ
ยกล้อยกล้อดู ยกล้อดู ยกไม่ได้
<laughs> รถไม่ติดจะยกได้ยังไงอ่ะ ไอ้แย่
ได้นะ
ปิดฝาท้ายดังสนั่นเลยครับ